สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อหน่อยจ้าก่อน
ถอยหลังเลยลืมถอยหลัง
จ้าหน่อย
ชุนนี้
ชนบันไดชนบันไดเจ็บ
ระวังตกนะลูกระวังหายหลังนะ
นี้
น้องมีนน้องมีนจ๋าน้องมีนแต่งตัวสวยจะไปไหนคะ มีนจะไปไหนคะลูก มีนจ๋า มีนจ๋าน้องมีนจะไปไหนคะลูก
ไปงาน
ไปทำงานที่ไหนลูก
ที่นา
ที่นาทำงานที่นาเหรอลูก นามีอะไรให้ทำ ฮะ
มีร้อน
มีล้อไม่ใช่หนูกำลังจะไปหาคุณหมอเหรอลูก
หาหมอบอกพี่ลูกหนูแต่งตัวสวยจะไปหาหมอ
มีร้อน
มีร้อง
จะไปหาหมอ
อ่ะเนยจะไปหาหมอใช่ไหม
หาหมอ
มีร้องอะไรลูก
แม่
เดี๋ยวแม่ลงมาไงลูกเดี๋ยวแม่ลงมา
โอ้ถั่วหนู
อ๋อถั่วชวนหัวชวนหัวโอ้พ่อเป่าเพียงเออหายละ
ยายเป่า
ให้ยายเป่าให้ด้วย เออ หนูท้องเสียค่ะ หนูก็จะไปหาหมอค่ะ อี้ กินข้าวไหมไม่กินให้ยายห่อข้าวให้ไป มีกินบนรถเนาะ กินบนรถก็ได้เนาะ ไหนมีร้องยังไงคะมีร้องยังไง ไหนเจ็บตรงไหนลูกไหน ไหนดูพ่อดูให้มา เจ็บตรงไหนคะ ตรงไหนลูก ไหนชี้ชี้ค่ะ
นี่
นี่เหรอ
ยืน
ยืนระวังนะลูกเดี๋ยวมันจะพาล้มนะคะ
ตาแดงนะ
หือ
ตาแดง
สแกนไหนลูกอ๋อสแกนไหนดูซิมาตรวจพ่อหน่อยตรวจพ่อหน่อย แบตหมดแบตหมดแล้ว จริงเหรอคะลูก ไหนพ่อไหนสแกนตัวเองสิสแกนตัวเองได้ไหมคะ ไปไหนแล้วคะลูก งั้นมาสแกนแขนพ่อหน่อยสแกนแขนพ่อหน่อย มาสแกนแขนพ่อได้ไหมคะอ่ะสแกน ให้พ่อเหรอให้พ่อพ่อสแกนน้องมีนสิ
แม่หมด
แบตหมดเหรอ เอาใหม่ไม่หมดนะลูกเอาเปิดก่อน 36.6 เมื่อคืนมีไข้ตอนนี้ไม่มีไข้แล้วนะคะ กินเมื่อคืนก็กินยาลดไข้ค่ะ 36.6 เก่งจังเลย เอา หมอบถึงขั้นหมอบ อ่ะพ่อให้สแกน ไม่เอาแล้วเหรอ อ่ะบ๊ายบายพ่อก่อน บ๊ายบายพ่ออยู่ทางนี้สิลูกบ๊ายบายบ๊ายบาย จุ๊บ จุ๊บ I love you โอเค see you later โอเคบ๊ายบาย จ้า บาย จุ๊บ โอเค เก่งมากลูก บาย จุ๊บ